ว่าด้วยการเกิดเป็นคนชลบุรีนอกจากจะโดนสาปให้กินหวานกว่าชาวบ้านชาวช่องแล้วก็ยังโดนสาปให้ชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากกว่าข้าวด้วยค่ะว่าไม่ได้นะคะ
ก็ ค่ะ
จังหวัดชลบุรีเนี่ยไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็เจอแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวและวันนี้ก็จะพามากินก๋วยเตี๋ยวร้านเด็ดชื่อร้านว่าตุ๊กตาก๋วยเตี๋ยวปลาสด
และ ชื่อ งงดีอะไรคือก๋วยเตี๋ยวปลาสด
คือก๋วยเตี๋ยวของร้านเนี้ยเขาจะใส่เนื้อปลาไปให้ด้วยนี่ไงทุกคนคุณป้าเขาใช้ช้อนตักชามใส่ปลาลงไปเป็นชิ้นๆเลยค่ะชามแรกที่สั่งมานะคะ
นี่ มา
จะเป็นเมนูเล็กเครื่องที่ได้มาก็จะมีลูกชิ้นปลาหือก๊วยหมูสับและนี่พระเอกของร้านนี้เนื้อปลาจานเขาจะมีเกี๊ยวกรอบมาให้ด้วยนะคะแกกันที่เมนูเล็กแห้งจะอร่อยเนี่ยหลักๆเลยมันอยู่ที่เส้นมีความเหนียวนุ่มหนึบเท่านั้น
แห้ง และ ทุก แก ต้อง ห้ามเละเด็ดขาด
ซึ่งร้านนี้ผ่านค่ะ เส้นเหนียวนุ่มมากเวอร์นอกจากเส้นเล็กจะเยี่ยมยอดแล้วบะหมี่เหลืองก็ไม่แพ้กันบะหมี่ไข่นะคะ
นอก เป็น
ที่มีความเส้นเรียวเล็กแล้วก็สีเหลืองอ่อนแล้วเย็นตาโฟของร้านเนี้ยน่ากินมากเขาให้เครื่องมาแน่นทั้งหมูสับเต้าหู้ลูกชิ้นปลาหือก๊วยอันเนี้ยพี่อังสั่งมาเป็นเส้นเล็กนะคะเรามีเรื่องอยากรู้และอยากถามทุกคนปรุงก๋วยเตี๋ยวกันยังไงใส่อะไรเท่าไหร่บ้างบอกหน่อยนะอยากรู้เราเนี่ยจะปรุงไปในทางที่เปรี้ยวนำหวานตามแล้วก็เผ็ดใส่น้ำปลานิดเดียวประมาณ2หยดอย่าทำไปเล่นไปนะคะเย็นตาโฟร้านนี้น้ำซุปหอมมาก
แล้ว มาก อัน อ่ะ ทุก คอมเมนต์ แต่ เสร็จ แต่ พิกัด
นะคะ ร้านจะอยู่ริมถนนพญาสัจจาคีรีอยู่ฝั่งตรงข้ามตลาดไฟฟ้าหยุดวันอาทิตย์เด้อแล้วก็รับแต่เงินสดเท่านั้นที่อยากกินนะคะ
แต่อยู่ นะ ใคร
ก็ฝากกดไลค์กด save กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วตามไปกินได้เลยอร่อยจริง